ที่พึ่ง
คำว่าที่พึ่งทางใจที่เราประพฤติธรรมทำกองกุศลเกิดขึ้นเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ อันนั้นน่ะสำหรับคนที่ต้องท่องเที่ยวในวัฏสงสารอยู่กิเลสยังไม่หมด มันต้องมีทานมีศีลมีเครื่องกุศลเนี่ยเป็นที่พึ่ง แต่ถ้านักภาวนาจริงๆแล้วภาวนาเพื่อให้หมดที่พึ่งนะ ภาวนาเพื่อให้หมดความมีความเป็นนี้ทั้งหมด แต่ก่อนที่จะไม่มีไม่เป็นดิก่อนที่จะละถึงตอนถึงตรงจุดละนั้นยังไม่ได้ ไม่ได้ภาวนาเพื่อได้อะไรนะภาวนาเพื่อไม่ได้เลยเพื่อหมดความได้ความมีความเป็นนะ แต่เมื่อเรายังไม่ถึงสภาวะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมีที่พึ่งทางใจ เข้าใจป่ะคือทานคือศีลคือความดีเพราะเราต้องท่องเที่ยวมันต้องมีของ มีเสบียง แต่นักปฏิบัติที่เข้าถึงธรรมจริงๆแล้ว เพิ่นจะภาวนาจนหมดที่พึ่งหมดอะไรไม่เอาเลยบุญก็บ่เอาบ่เอาบาปก็ไม่เอาแต่ว่าต้องไปเห็นจิต ต้องไปเห็นจิต แล้วก็จะไปเห็นจิตแล้วก็มันจะเห็นตัวกระแสของบุญและบาปที่มันแฝงเร้นอยู่ในจิตก็เรียกว่าปุญญาภิสังขาร หรือสังขารที่เป็นฝ่ายบุญที่ตกแต่งจิตอยู่ปาปกาภิสังขารหรือเรียกว่ากรรมตก หรือเรียกว่ากรรมนั่นแหละกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยเป็นตัวตกแต่งภพ กรรมนี้มันจะเกิดจากตัณหานะ เพราะมีตัณหามันจึงสร้างกรรมใช่ไหม ตัณหามันเกิดเพราะว่ายังโง่อยู่ไง โง่ไม่ฉลาด ในโลกไม่ฉลาดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของว่างเปล่าไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นต้องเอาไตรลักษณ์มาอบรม เพราะนั้นภาวนาเนี่ย ให้มันฉลาดจนกระไรฉลาดจนโง่ ฉลาดจนเศร้าเอาอย่างนะมันจนโง่เข้าใจป่ะ
ค่ะ
ฉลาดเกินฉลาด แต่คนที่ว่ากูได้นั่นได้นี่นะนั่นนะเขาเรียกว่าโง่โง่แต่ดูเหมือนฉลาด จริงๆบัณฑิตและปราชญ์เนี่ย เพิ่นภาวนาจนละได้หมดสิ้น เพราะนั้นถ้าภาวนาเพื่อได้นั่นได้นี่นี่ มันก็ไม่ถูกทางนะ ภาวนาเพื่อไม่ได้เพื่อมีไม่เป็นเพื่อหมด
มันก็ฝืนแล้วค่ะ
ฮะ
มันก็ฝืนแล้วค่ะ
เอาก็ฝืนแล้วว่ากิเลสมันปกติธรรมชาติของกิเลสมันย่อม วิ่งไปตามกิเลส จิตนี้มันต้องวิ่งไปตามกิเลสเพราะนั้นการภาวนาคือต้องฝืนออกจากกิเลส มันต้องฝืนออก
มันขัดใจมันนะ
ธรรมดา เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อฟังธรรมฟังเหตุผลแล้วเอ๊ะตัวกิเลสเนี่ยเป็นเชื้อให้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บ เมื่อจิตตรงนี้มันช่างดูเหตุผลแล้วว่าเกิดแก่เจ็บตายมีแต่ทุกข์ เห็นไหม
ใช่
มันจึงต้องการจะไม่เกิดเมื่อต้องการจะไม่เกิดมันต้องการออกจากทุกข์เพราะนั้นมันจึงจำเป็นจะต้อง ภาวนาเพื่อโง่อะไรแบบนี้ เพื่อหมดความยึด เพื่อไม่ได้อะไร นี่จุดหมายของภาวนาภาวนาเพื่อไม่ได้อะไรนะถ้าภาวนาแล้วเพื่อได้นั่นได้นี่เนี่ยแสดงว่า ไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เพราะนั้นดูอะไรก็แล้วแต่ดูอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ถอนความได้ความมี เพื่อไม่ให้มันยึด
บ่เหลือจะคิดเลย
นั่นแหละไม่เหลือเลยไม่ต้องเหลือ ถ้าอยากเกิดอยู่ก็ต้องเหลือแล้ว บุญทานเพื่อได้นั่นได้นี่ เมื่อถึงนิพพานจริงๆทิ้งหมดนะต้องทิ้งหมด ถ้าไม่ทิ้งไม่ได้ ปุญญาภิสังต้องไปเห็นจิต มันเหมือนกับ จิตเราเหมือนเม็ดข้าวนี่ เราต้องเห็นเม็ดข้าวเราจึงจะ กระเทาะเปลือกของที่หุ้มเม็ดข้าวออกได้ เม็ดข้าวที่เป็นข้าวเปลือกที่มันงอกได้อยู่เพราะว่ามีตัวเปลือกหุ้มใช่ไหม
ใช่ใช่
จิตที่ยังงอกยังเกิดได้อยู่เนี่ยเพราะยังมีกิเลสหุ้ม เม็ดข้าวนี่ถ้าเราเพาะเปลือกออกเอาข้าวสารไปหว่านงอกไหม
ไม่
ข้าวสารมันไม่งอกใช่ไหม
ใช่
จิตนี้เมื่อสิ้นกิเลสแล้วเนี่ยมันจะเอาอะไรเป็นเชื้อไปเกิดอะ พระเจ้าว่าต้องดับเชื้อกิเลสเพราะนั้น ตัวกิเลสที่มันเกิดเพราะความหลง หลงเกิดก่อนแล้วมันจึงโลภ ถ้าไม่หลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะโลภเพื่อให้ได้มาไหมล่ะ
ไม่
ถ้ามันไม่หลงว่าไอ้นี่เป็นวาจาเป็นด่ากูไม่หลงว่าเป็นกูแล้วมันจะโกรธไหมโกรธไหม มันไม่หลงไงไปโกรธทำไมที่เราจะเราโมหะอวิชชาคือความหลงนั่นแหละเป็นฐานของความโลภความโกรธ ฐานของราคะ เมื่อราคะโทสะโมหะเกิดปุ๊บมันเลยมีกรรมส่องสั่งสมกรรมสั่งสมอะไรต่างๆกรรมนี้จะมาทีหลังอีก ต้นตอของมันนี่ คือความหลง โมหะ
ค่ะ
เพราะหลงจึงโกรธเพราะหลงจึงโลภเพราะหลงจึงมีตัณหามีราคะต่างๆเพราะหลงเนี่ยจะแก้ความหลงได้ต้องอาศัยปัญญาดุลพินิจให้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไร้สาระมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาภาวนาเพื่ออะไรเพื่อหมด เพื่อไม่เอา ภาวนาเพื่อละ ไม่ใช่ภาวนาเพื่อได้อะไร ถ้าบอกว่าภาวนาไปแล้วมันไม่ได้อะไรเลยมันถูกแล้วนี่ <laughs> แต่ว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วโกรธไหมล่ะมีอารมณ์อยู่ไหมมีอารมณ์อยู่แสดงว่ามันยังมีอยู่นะ มีแฝงเร้นอยู่ข้างใน
ใช่
เพราะนั้นต้องใช้ปัญญาอบรมต่อไป
ใช่
ดุลพินิจต่อไปสติปัญญาควบคุมต่อไปเมื่อเกิดอารมณ์คุบสติรู้เท่าทันแล้วปัญญาแก้ทันทีมันจะดับปัญญาแก้ทันทีแล้วจะดับ
มันเกิดขึ้นค่ะ
นี่คือหลักการทางเดินนี้ทางนี้คือทางเดินทางเดินคือทางพิจารณาทางพิจารณานี้เรียกว่ามรรคนั่นเอง เขาจะบอก
ค่ะ
มีแค่นี้แหละภาวนาไม่เยอะหรอกสั้นๆไม่ได้ดีแล้วล่ะไม่ต้องอยากได้
แต่ลงมือทำมันว่าสั่นเลยค่ะ
อ้าวลงมือทำ
มันยาวนานมาก
ลงมือทำก็คือนี่แหละเราตาเห็นหูได้ยินนี่แหละนี่ดูมันจะแผลมออกมาตอนไหนเรารู้แล้วว่าอาการพวกนี้มันเป็นเชื้อแห่งภพ โกรธก็ตามปฏิฆะก็ตามโกรธก็ตามโลภก็ตามมันเป็นเชื้อแห่งภพเราต้องการดับเชื้อตัวนี้
ใช่
เมื่อตาเห็นหูได้ยินมันจะเกิดแผลมคือสติมันจะจับในได้ป่ะเนี่ยแทนที่เมื่อก่อนมึงจะว่ากูเหรอมันไม่จับนอกมันจะจับใน
ค่ะ
นี่ภาวนาจะเริ่มจับใน เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าจับนอกนะไอ้นั่นพูดผิดไอ้นี่พูดผิดนี่จ้องจ้องจ้องจับผิดจับถูก นี่จับนี่มันจะจับผิดผู้อื่นนี่จับถูกผู้อื่น เห็นชั่วเห็นดี มันไม่แสดงออกว่าอันนั้นชั่วอันนี้ดีมันไม่ตัดสินมันไม่เอาตัดสินแต่ต้องอาศัยปัญญาอบรมมันก่อน มันก็ธรรมชาติมันก็ต้องตัดสินอยู่แล้วล่ะแต่ทำยังไงจะให้ดับการตัดสินเนี่ยนั่นคือดับภพ ดับเชื้อดับโมหะ ปัญญากับสติจึงสำคัญมาก
สมาธิ
สมาธิมันก็เกิดจากปัญญาและสตินั่นแหละสติถ้าไม่มีแล้วสมาธิจะไม่ได้เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เผลอแต่สติไม่รู้นะอ้าวมึงไปแล้วเนี่ยกูดึงมา ถ้าไม่มีสติสมาธิก็เกิดไม่ได้สตินี่มันคุมทั้งสมาธิสติคุมได้ทั้งปัญญา
สติเหรอ
ได้ ก็รู้ไม่เท่าทันมันนะเดี๋ยวมันคิดมันแสไปด้านไหนล่ะ
อืม
สติสำคัญที่สุดสติคุมสมาธิได้ถ้าไม่มีสติสมาธิจะอยู่ไปลอยเนี่ยสติไม่มีแล้วลอยแล้วอ้าว
ใช่
ออกไปแล้วพอไปแล้วรู้เท่าทันแล้วคุมมาปั๊บ รู้เท่าทันปุ๊บมันจะคุมเข้าสมาธิสมาธิคือการนิ่งมันเผลอเนี่ยเขาเรียกว่าฟุ้งซ่าน แค่รู้เท่าทันเอาฟุ้งซ่านแล้วนั่นคือสติ แล้วดึงเข้ามาเอาสมาธิ มันไม่ไปเนี่ยสติคุมมันอยู่เพราะมันจะไปเอารู้ทันอีกดึงมาอีก สติจึงคุมได้สมัยปัญญาก็อาศัยสติเป็นตัวคุมเหมือนกัน คุมให้มันดูคุมให้มันพิจารณาให้มันแยกมันแยกนี่มันไม่ใช่เรา มันเป็นอสุภะไหมอสุภะแบบไหนสติคุมมันปัญญาก็ชำแหละเข้าไปชำแหละเข้าไปเหมือนหมอผ่าตัดนะ ถ้าหมอเมาเหล้าไม่มีสติแล้วผ่าตัดเป็นไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่เป็น ต้องมีสตินะต้องไม่มีสติต้องไม่เมาไม่มึนไม่เมาใช่ไหมสติดีจึงจะเป็นแพทย์เป็นหมอถึงผ่าตัดแม่นอะไรแม่น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละ
เอาแล้วฝึกสติ
ต้องฝึกสติ
อืม
สติเป็นตัวคุมสมาธิสติเป็นตัวคุมปัญญา
อืม
เนี่ยไปดูในครั้งพุทธกาลเยอะเลย พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ จ้องดูพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้ามาเทศ พระเจ้าก็เทศให้ป้อนปัญญาให้เลย ปัญจวัคคีย์ยังไม่บอกว่าปัญจวัคคีย์เธอนั่งสมาธิก่อนนะเพื่อนไม่ได้บอกใช่ไหม ยะสากุลบุตรก็บ่นว่าที่นี่วุ่นวายหนอวุ่นวายหนอ มาที่นี่ไม่วุ่นวายมาดูนี่มานี่แล้วเราจะเทศให้ฟัง ในขณะที่พระเจ้ากำลังแสดงธรรมเธอนั่งสมาธิก่อนนะสมาทานศีลก่อนนะเพื่อนไม่ได้ว่าเลยนะเพื่อนป้อนปัญญาให้เลย เหมือนนาง อะไรนะ ที่ลูกตาย พ่อตายแม่ตายจนเป็นบ้าเสียสติ ถ้ามาคุมว่าเสียสตินั่งสมาธินั่งสมาธิมันได้ไหมคนสูญเสียขนาดนั้นทุกข์ใจขนาดนั้นมานั่งสมาธิไม่ได้หรอกใช่ไหม พระเจ้าป้อนปัญญาให้เลย ใช่ไหม เธอน้ำตาร้องไห้มาเนี่ย พอลูกตายพ่อตายแม่ตายเนี่ย น้ำตาเธอในชาติละหยดมากกว่าน้ำมหาสมุทรแล้วนะ เธอมาทุกข์กับของเกิดดับเนี่ย อ๋อ มันตายกันทั้งนั้นเนี่ย เมื่อถึงการเธอจะตายนะเขาเดี๋ยวนั้นก็นั่งดูเหมือนกัน เพราะถ้ามันแก้ไขอะไรให้กันไม่ได้หรอกเธอมานั่งเศร้าโศกเสียใจมันก็สาระสิ โอ้ น้ำตาแห้ง ฟังแค่นี้ จะมาจับนั่งสมาธิมันได้ไหมมันไม่ได้ ใช่ไหมอันนี้คือสติกับปัญญาและสติอดระลึกได้ปุ๊บอ๋อแท้จริงมันของเกิดดับนี่ เห็นไหม ปัญญามันชำแหละในขณะฟัง ดู ใบไม้บางองค์กำลังนั่งฉันอาหารอยู่ภิกษุเทพเถระบางรูปในขณะที่นั่งฉันอาหารอยู่ พิจารณาอาหารเป็นสิ่งปฏิกูล กินไปพิจารณาไปพิจารณาไปบรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีเห็นร่างกายเป็นของสกปรกนี่ของสกปรกทั้งนั้นเลย ในขณะที่กินอยู่มันเป็นสมาธิตรงไหนนะมันนั่งสมาธิตรงไหน สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เป็นข้อแรกของมรรค มรรคคือทางเดินไปสู่ นิพพานคือความดับ ใช่ไหม ข้อแรกของมรรคนี่สัมมาทิฏฐิจึงสำคัญ มีอะไรมั่งสุมาณะสามเณรสังกิจจสามเณร และก็พระเถระหลายองค์ ในขณะนี้มาหาพระเจ้าเขาขอบวช พระพุทธเจ้าหรือพระอุปัชฌายะเพิ่นก็ให้กรรมฐานห้า พอให้กรรมฐานห้าปกติเมื่อครั้งพุทธกาลเนี่ย คนบวชนี่ จะมาขอบวชโดยเอาผ้าไตรจีวรเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้โกนหัวนะไม่แน่ใจว่าจะได้บวชเขาเลยไม่ได้โกนหัว แต่บวชทุกวันนี้ต้องโกนหัวไปก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนเขายังไม่ได้โกนหัวนะ เขาจะผ้าไตรมาขอบวชไหนอันนี้บาทของเธอมัน ครบหรือยังอะไรครบหรือยังอ่ะครบแล้ว อ่ะเพิ่นบอกกรรมฐานห้าบอกให้ตั้งศรัทธาในพระรัตนตรัยก่อนเธอจงรู้อย่างพระเจ้านะพระเจ้าเป็นอย่างนี้เงี้ยเป็นบุคคลผู้บริสุทธิ์เธอต้องตั้งศรัทธาในพระเจ้านะเธอเคยนับถือนาคนับถืออะไรก็แล้วแต่นับถือพรหมก็แล้วแต่ เพราะว่าพราหมณ์จะนับถือพรหมใช่ไหมต้องหันมานับถือพระรัตนตรัยนะ โดยเปล่งวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิใช่ไหมต่อไปนี้เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนะ อันนี้จะบอกกรรมฐานให้ ผมพิจารณาอย่างไรว่าผมขนเล็บฟันหนังเกสาโลมานะคานันตานาโจ อันนี้กรรมฐานตัวนี้มีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบัน คนบวชจะต้องมีกรรมฐาน5นี้เอาไปท่องแล้วเพื่อจำได้เอาไปพิจารณา แต่ส่วนมากจะไม่เข้าใจเมื่อไม่เข้าใจว่าจะต้องท่องกรรมฐานนี้ เพราะบทซะแล้วไปเอาคาถาอาคมซะไปปลุกเสกซะ
อืม
ไปเลือกดูดวงซะ มันเลยไม่เอากรรมฐานตรงนั้นมาทวนต่อ เข้าใจไหม
เพราะมันบ่เห็นความสำคัญไงค่ะอาจารย์
ใช่ จริงๆเพิ่นให้กรรมฐานตั้งแต่แรกเลย ให้กรรมฐาน ทีนี้ เมื่อให้กรรมฐานเรียบร้อยผมขนเล็บฟันหนังเรียบร้อยจงพิจารณาอย่างไรจึงเรียกว่ากรรมฐานพิจารณาว่าสวยนี่ ราคะที่ไม่เกิดก็เกิด ราคะที่เกิดอยู่แล้วจะยิ่งเกิดมากยิ่งขึ้นถ้าพิจารณาว่าเป็นของสกปรกมากเลย ราคะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดที่เกิดอยู่แล้วก็จะดับลงไป ใช่ไหมถ้ามองว่ามันสวยน่ะมันก็เกิดราคะถ้ามองโอ้โหสกปรกร่างกายนี้ถ้าไม่สะไม่สางสกปรก ปากนี่เหม็นฟันนี่เหม็นกินเคี้ยวอาหารเหม็น หนังนี่ก็สกปรกเหม็น ทุกอย่างเหม็นหมดเลยในร่างกายนี้ต้องล้างต้องขัดลองเอาผ้ามานุ่งนี่นุ่งตกเย็นมาเหม็น ราคะที่เกิดก็ไม่เกิด ราคะที่เกิดอยู่แล้วก็สงบลงไป ใช่ไหม พอได้ฟังปุ๊บ ยกตัวอย่างอย่างสุมาณะสามเณรนี่ สุขาสามเณรก็ได้ไปดูนี่ในเรื่องสุขาสามเณรอันนี้บรรลุธรรมในขณะปลงผม หลายองค์ด้วย สามเณรตัวเล็กพอได้ฟังเรียบร้อยปุ๊บ นะมอบกรรมฐานให้ อ่ะไปปลงผมแล้วก็คลุมผ้ามาเพื่อมาขอศีล พอไปแล้วก็ไปนั่งปลงผมแล้วก็นั่งในขณะที่เดินจากพระบูชาเอาบทที่บูชาบอกเนี่ยโอ้เป็นของไม่สะอาดเพิ่นเดินไปก็ทบทวนโอ้มันจริงๆด้วยนี่หว่า เดินไปก็โอ้มันใช่เลย นั่งสมาธิตรงไหนล่ะ อันนี้ปัญญานะนี่คือสัมมาทิฏฐินะนี่เห็นชอบเห็นตรงตรงประเด็น ใช่ไหม แล้วก็เดินไปเดินไปเดินไปแล้วก็นั่งในขณะที่ใบมีดโกนโกนขวดขวดโอ้โหเป็นของไม่สะอาดเส้นผมนี่ไม่มีเวทนาเวลาโกนไปไม่รู้สึกเจ็บ ก็ดูไปดูมาพิจารณาโกนไปโกนมาบรรลุธรรม ดูอย่าง พระเถระหลายรูปสามเณรหลายรูป เอ๊ะทำไมบรรลุธรรมในขณะโกนผมในขณะโกนผมนั่งสมาธิไหม
ไม่
หลับตาไหม
ไม่
มันหลับตาไม่ได้โกนผมอยู่ก็ต้องลืมตาเนี่ยก็หันซ้ายหน่อยหันซ้ายขวาหน่อยใช่ไหม เพื่อจะเอียงซ้ายเอียงขวาเหมือนคนตัดผมอ่ะ พอผมโกนหมดบางองค์เนี่ย โกนหมดบรรลุธรรมเลย อ้าว ทำไมบรรลุธรรมง่าย การบรรลุธรรมนี่พระพุทธเจ้าตรงตรัสไว้แล้วปัญญาเป็นเหตุให้ชำระกิเลสได้ สมาธิเป็นแค่สงบนะมัน เหมือนหินทับหญ้า หญ้าเนี่ยมันจะงอกได้เอาสังกะสีไปทับ สมาธิเหมือนหินทับหญ้าทับไว้ แต่พอเราออกจากสมาธิแล้วเหมือนกับเปิดหญ้าออกเปิด ที่ปิดหญ้าออก
ค่ะ
มันก็งอกใหม่ได้
ค่ะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เมื่อเปิดกระทบแล้วมันก็งอกใหม่กิเลสมันก็งอก เพราะฉะนั้น ปัญญานี่เปรียบประดุจเหมือนถอนเลยถอนไม่ได้เอาผ้ามาปิดนะไม่ได้เอาหินมาทับถอนเลย การพิจารณานี่ เห็นจริงนี่จึงเรียกว่าการถอนกิเลสเพราะฉะนั้นปัญญาคือตัวถอนหรือสัมมาทิฏฐิ ไม่ใช่ป่ะ
เอาที่เราฟุ้ง
เราฟุ้งเนี่ยเพราะว่านี่
ที่เราฟุ้งนี่หมายถึงว่า
นั่นคือฟุ้งซ่านนี่เขาเรียกว่าไม่มีสติ ถ้าฟุ้งแล้วมันแก้ตัวเองให้สงบไม่ได้ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไร้สาระไม่เห็นโทษนั่นแสดงว่าเรายังไม่เห็นโทษเมื่อไม่เห็นโทษมันก็ปล่อยมันฟุ้งไป มันฟุ้งไปยังไงภพทั้งนั้นเลย ยิ่ง ฟุ้งไปด้านติเตียนคนอื่นไปกล่าว นั่นผู้อื่นมันก็เป็นความโกรธปฏิฆะ มันก็นรกนั่นน่ะกำลังเกิดอยู่เนี่ยไฟนรกกำลังเผาอยู่เนี่ย ในใจเนี่ย เอาไปเกิดที่ไหนล่ะเมื่อตาตาย ความโลภคือสัตว์นรกความโลภคือเปรต ความโกรธคือสัตว์นรก ความหลงก็คือลุ่มหลงน่ะหลงหลงลดหลงหลงเตลิดเปิดเปิงคือสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานก็เรียกว่าสัตว์ที่มีไปทางขวางไป โมหะโมหะนี่ก็ได้ภพแห่งสัตว์เดรัจฉาน สัตว์มันลุ่มหลงเนี่ยเตลิดเปิดเปิงไม่มีสติ ถ้าคนไหนจิตเตลิดเปิดเปิงไม่มีสติคนนั้นก็ ไม่พ้นภพแห่งสัตว์ในขณะที่เตลิดเปิดเปิงเนี่ยเพราะความโลภมันก็อยู่สองภพ ทั้งสัตว์ทั้งเปรต ถ้าเตลิดเปิดเปิงแล้วมีความโกรธแฝงด้วยทั้งสามอย่างอยู่ในอารมณ์ของเราเนี่ยเราจะมีภพสามภพเลยคือไม่เปรตก็สัตว์ไม่สัตว์ก็นรกยังสลับไปสับมาอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
อ๋อ
ถ้าไม่เห็นโทษว่าโอ้ตอนนี้กูกำลังสัตว์นรกกำลังเกิดเนี่ย เพราะนั้นเราจึงท่องเที่ยวอยู่ในสาในเบื้องต่ำซะเป็นส่วนใหญ่พระเจ้าว่ามนุษย์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายส่วนมากจะท่องเที่ยวในภพ เบื้องต่ำทั้งเป็นส่วนใหญ่ มีใครบ้างไหมในชีวิตทั้งชีวิตเลยนั่งคิดถึงเรื่องกุศลมันหายาก ภพเทวดาจึงมีน้อยพระเจ้ามีน้อย ใช่ไหม นี่
ก็มันเกิดดับเกิดดับอยู่
ใช่ เกิดดับแล้วเพราะมันหลง เพราะมันยังหลงอยู่ถ้ามันไม่หลงแล้วมันเห็นก็เห็นก็เห็นเฉยๆมันไม่ได้อ่านว่าอันนี้เป็นตาโกรธเป็นตาโลภเป็นตาหลงมันเห็นเฉยๆของเรามันเห็นเฉยๆไหมล่ะ
มันก็มีเห็นแล้วก็มันก็
เห็นแล้วก็ปรุงบ้างเห็นแล้วก็ไม่ปรุงบ้างก็แล้วแต่ใช่ไหมมันน่ะมันยังไม่เฉยมันยังไม่ดับเพราะฉะนั้นปัญญามันยังไม่ถึงก็อบรมไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่
ใช้ปัญญาไปเรื่อย
อบรมนี่คือปัญญา
อบรมนี่คือปัญญาภาวนาเพื่อไม่ได้อะไรเลยจำไว้ดีๆนะ ภาวนาเพื่อไม่ได้อะไรนะ เพื่อละความมีความเป็นความได้ความว่ามีตัวมีตนละความมีความเป็นหมด
ที่มันลงไป ที่มันลงไปแล้วเขาเอากลับมาที่ลมหายใจ
นะเอากลับมาที่ลมหายใจมันจบไม่ได้หรอกพระพุทธเจ้าเพิ่นกับ
อันนี้มัน ไม่จบหรอก
พระพุทธเจ้านี่เพิ่นตัดไว้ ในสติปัฏฐานสี่นี่ อานาปานสติเพิ่นตัดไว้สู่สุดท้ายเลยสุดท้ายหมู่
อ๋อ
มีแต่อสุภสัญญาอนิจจสัญญาอนัตตสัญญาอาทีนวสัญญาความเบื่อหน่ายอาหารและปฏิกูลสัญญาและมรณสติสัญญา แล้วก็อานาปานสติแต่อานาปานสตินี่จะต้องพิจารณาให้เห็นครบถึง16ฐานเลยนะต้องเห็นฐานความไม่เที่ยงด้วยเห็นความไม่เที่ยงหายใจเข้าเห็นความไม่เที่ยงหายใจออกเราจะคลายความยึดมั่นถือมั่นหายใจเข้าคลายความยึดมั่นถือมั่นหายใจออกจะคลายความยึดมั่นถือมั่นได้อย่างไรเมื่อไม่เห็นความไม่เที่ยง จะเห็นความไม่เที่ยงในลมหายใจเข้าออกมันเห็นยากนะมันไม่เหมือนเห็นกายนะ ส่วนมากก็ลิบเลยสมาธิเลยติดมันติดแค่ฐานหนึ่งฐานสองทั้งนั้นเลย ที่มาสอนกันว่าเอาอานาปติก็บรรลุพระพุทธเจ้าได้อานาปติเราตถาคตท่องเที่ยวในวัฏสงสารในครั้งเป็นโพธิสัตว์เราก็มีอานาปติเป็นเครื่องอยู่ ถ้ามีอานาปติเครื่องอยู่แล้วพระองค์บรรลุธรรมเพราะอานาปติ เป็นสื่อนิพพานได้เนี่ยพระองค์ก็นิพพานตั้งนานแล้ว แต่พอมาชาตินี้ท่านอานาปติท่านได้ระลึกชาติหนหลังกับ รู้การเวียนว่ายตายเกิดเท่านั้น แต่องค์ที่พระองค์ตรัสรู้เป็นผู้เจ้าสิ้นกิเลสสิ้น ไม่ใช่อนาปตินะ สิ้นเพราะอาศัยปฏิจจสมุปบาทนะ ปฏิจจสมุปบาทคือตัวปัญญานะ พระพุทธเจ้าทุกองค์จะอาศัยปฏิจจสมุปบาททำไมมันต้องแก่แก่เพราะว่ามีการ เจ็บไข้ทำไมต้องมีการเจ็บไข้เจ็บไข้เพราะมีการเกิดเมื่อเกิดแล้วมันก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บไข้เจ็บไข้แล้วก็ตาย อะไรเป็นเชื้อให้เกิด มันทำไมถึงเกิดเพราะมีภพให้เกิดอะไรเป็นเหตุให้เกิดภพเพราะมีกรรมหรือกรรมุปาทานหรืออุปาทานกรรมที่สร้างอยู่มันต่อภพทันที ใช่ไหม ตัวนี้เป็นสมาธิไหมนี่ ไม่ใช่นะนี่เป็นปัญญานะนี่
ค่ะใช่
เนี่ย พระเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะอาศัยปฏิบัติ แต่ส่วนมากพระจะเทศพระเจ้าบรรลุธรรมเพราะอาศัยสมาธิ เพราะสมาธินะเพราะอนาปติไม่ใช่เพราะปฏิจจสมุปบาทนะที่ไปดูจริงๆนะเพราะปฏิจจสมุปบาทแต่ว่าอาศัยสมาธิเป็นฐานหนุนเนี่ยนั่นเอง
อ๋อ
เพราะถ้าเราปฏิสมาธินี่ก็จบเลยเพราะปัญญาไม่เดินพระเจ้าก็เดินปัญญาจึงบรรลุ เข้าใจไหมในชาติเป็นโพธิสัตว์พระเจ้าทำสมาธิด้วยอานาปติมาหลายชาติ แต่ทำไมพระองค์มันยังไม่บรรลุเพราะยังไม่มีปัญญา ปัญญาของพระเจ้าคือปฏิบัติปัญญาของสาวกที่พระเจ้ามอบให้ดูอสุภะอะไรนี่เป็นปัญญาสำหรับสาวก แล้วเอาไปเดินสิ สมาธิก็ใช้ไม่ใช่ไม่พวกราชปฏิก็ให้ใช้ไม่ใช่ไม่ใช้แต่อย่าไปติดตรงนั้นนะถ้าติดตรงนั้นเสร็จนะเห็นหลายสำนักนำมาสอนแบบนี้ติดแงก
ใช่
อสุภะสัญญาอนิจจพวกนี้พระเจ้าทรงตรัสไว้เยอะเลย แต่ทำไมไม่เอาหมวดนี้มาสอนบ้างทำไมมาสอนอานาปติตัวเดียวมันติด แต่ผิดไหมไม่ผิดเอามาสอนก็ไม่ผิด แต่สอนแล้วต้องให้เรียนรู้ว่าให้เห็นไตรลักษณ์ในอานาปติ16ฐานนี่มันจะเห็นว่าเห็นเราจะ เห็นความไม่เที่ยงหายใจออกเข้า จักเห็นความไม่เที่ยงหายใจออก มันเห็นความไม่เที่ยงได้ไหม มันนิ่งมันสงบอยู่งั้นอ่ะ
มันเหมือนเอามาพักไว้อะค่ะ
นะมันเหมือนหินทับหญ้าอาจารย์นึกว่ามันเหมือนหินทับหญ้าเหมือนกับพักเฉยๆ
มันมาพัก มันมาพัก
พักเฉย
แล้วก็พอมันไม่ฟุ้งแล้วเขาก็ได้พิจารณา
ๆใช่แต่สมาธิต้องทำนะไม่ทำไม่ได้
ค่ะ
ไม่นั่งคิดอย่างเดียวมันก็ฟุ้ง มันฟุ้ง
ค่ะมันปวดหัวนะคะอาจารย์
ปวดหัว เพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิ แต่อย่าไปสอนแต่สมาธิอย่างเดียวก็พอนะไม่ได้นะผิดอีก เข้าใจไหม
ค่ะ
นี่หลายสำนักเอาสมาธิอย่างเดียวก็พอแล้วดูอานาปานสติก็พอไม่ต้องไปอย่างอื่น พุทโธผิดอะไรก็ผิดเอาไม่ใช่พุทโธก็ถูกการเพ่งกสิณก็ถูกเพราะเป็นบาทของสมาธิบางคนนี่ดูลมไม่ค่อยนิ่งแต่อาศัยจับการเพ่งกสิณมันนิ่งก็อาศัยเพ่งกสิณบางคนนี่ ทำอย่างอื่นไม่นิ่งพอสวดมนต์ปุ๊บจิตมันนิ่งอาศัยบทสวดเป็นสมาธิแต่ตัวปัญญาชำระกิเลสเนี่ยก็ต้องยกกายมาพิจารณา ยกขันธ์ห้ามาพิจารณาแยกแยะให้น้อมลงไตรลักษณ์เนี่ยให้เห็นไตรลักษณ์ให้ได้ แล้วก็มีสติรู้เท่าทันอารมณ์แล้วก็แก้อารมณ์ให้ได้โดยอาศัยไตรลักษณ์นั่นแหละแก้ ถ้าแก้อาศัยไตรลักษณ์ยังไม่ได้ก็อาศัยเห็นก็นี่มึงกำลังโกรธนี่ นรกนะมันก็สงบมันก็เข้ามาสัตว์นรกมันกำลังเกิดแล้วนี่ โลภขึ้นมาเอานรกมาเปรตมาเกิดอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม หลงขึ้นมาเอาสัตว์เดรัจฉานเกิดแล้วนี่เห็นไหมเราต้องรู้เท่าทันอารมณ์ แล้วแก้อารมณ์ให้ดับ การแก้อารมณ์นี่เรียกปัญญาไม่ใช่เรียกสมาธินะ เข้าใจไหม เนี่ยพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้วว่า ปัญญาเป็นเครื่องแก้
สติมันก็อยู่นำกัน
ใช่มันต้องอาศัยปัญญาไม่มีปัญญาแล้วไปไม่ได้หรอก เห็นไหม ทำไมสาวกบางองค์แค่โกนหัวนี่ทำไมมารู้ทำได้นั่นท่านไม่ได้ทำสมาธิเลย แต่ท่านอาศัย อธิษฐานนะอาศัยบารมีบุญท่านทำบุญไว้ในการก่อนนะบางทีบางครั้งยังอยู่ในโลกอยู่เลยทำบุญแล้วขอปรารถนาว่าบุญนี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าถึงความพ้นทุกข์เหมือนอย่างพระองค์ เขาทำอย่างนี้แล้วเมื่อถึงเวลาบุญมันตักเตือนปุ๊บจิตนั้นมันจะโน้มเข้าไปสู่ความดับได้ เพราะอาศัยบุญที่ตั้งปณิธานไว้อันนี้เรียกว่าอธิษฐานบารมี
อ๋อ นะคะ อาจารย์ มันก็เป็นฝึกสติเหมือน
ใช่ก็ศีลานุสติดิจาคานุสติดิ
อ๋อเป็นศูนย์
ใช่
อาจารย์คะ ไปพร้อมกันหมดเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นการภาวนาแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์ ก็ไม่ได้ลึกนู่นหรอก เราเคยไม่สนใจละทำเดี๋ยวนี้เลยทำบุญเดี๋ยวนี้แล้วบุญเดี๋ยวนี้จงเกื้อหนุนให้เราเนี่ย มุ่งสู่พระนิพพานเท่านั้นมุ่งสู่นิพพานเท่านั้นไม่ได้หวังว่าจะไปเกิดชาติหน้าอันนี้เป็นบารมีทุกครั้งในขณะที่ทำเลยทำในปัจจุบัน โดยไม่ได้ไปโทษอดีตชาติก่อนกูทำบุญไว้น้อยมึงไม่ต้องโทษเลยกูเอาเดี๋ยวนี้เลย ครูบาอาจารย์ให้ทำอะไรทำถูกุฏิทำน้อมว่าบุญเหล่านี้เนี่ย เอาเดี๋ยวนี้เลยถ้ามันไม่บรรลุชาตินี้ไม่นะชาตินี้เกิดชาติหน้ามันจะได้มาบ่นในชาติที่แล้วกูทำบุญมาน้อยแต่ชาตินี้กูเลยทำให้มันเยอะไง
ค่ะ
เนี่ย แล้วมานั่งบ่นแล้วว่ากูบุญน้อยบุญน้อยแล้วยิ่งไม่ทำมันจบเลยเกิดชาติหน้าจะมาติชาตินี้อีกว่าชาติก่อนกูไม่ได้ทำไว้เดี๋ยวก็ท้ออีกท้ออีกก็ไม่ทำอีกแล้วก็บ่นให้ชาตินั้นมากูเอาเดี๋ยวนี้เลย เข้าใจไหม เดี๋ยวนี้เลยนี่ปัจจุบันนะปัจจุบันเลย มันจะไม่โทษ วาสนาตัวเองวาสนาไม่ใช่มานั่งโทษกันอยู่เนี่ย วาสนาสร้างให้มันมีทานก็สร้างให้มันมีมันทำให้มีนะมันเกิดเองไม่ได้สมาธิก็ทำให้มันมีปัญญาก็ทำให้มันมี ฮะ
ทุกอย่างก็ทำ
อ้าว ทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันต้องมีเหตุทุกอย่างจะต้องมีเหตุ เหตุถูกผลถูกเหตุผิดผลผิดเหตุดีผลดีเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี กรรมชั่วเป็นเหตุก็เกิดผลไม่ดีใช่ไหมทุกอย่างมาจากเหตุพระเจ้า
ทำเหตุโดยไม่หวังผลค่ะ
ทำเหตุโดยไม่หวังผลไม่มีหรอก
งง ก็ไม่คาดหวังไงค่ะพระอาจารย์
ทำเหตุโดยไม่หวังผลไม่มีหรอกทุกคนเคยทำเหตุมาหวังผลเพราะนั้นเดินสมาธิภาวนาเพื่อหวังอะไรหวังความสงบไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดินปัญญาอยู่เพื่อหวังหลุดพ้นไม่ใช่เหรอ
แต่เหมือนกับเหมือนรอคอยเหมือนคาดหวังอะ
นั่นแหละ คนทุกอย่างมันต้องมีเหตุมีผลแม้ไม่หวังมันก็ต้องมี เว้นแต่ผู้สิ้นเหตุสิ้นผลแล้วเมื่อสร้างเหตุเพื่อหมดผล คือเจริญมรรคเจริญเหตุเหตุก็คือดูว่าสิ่งนี้เป็นไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพื่อผลความไม่มีเพื่อผลของความดับถ้าเราไม่สร้างเหตุตัวนี้ผลแห่งความดับมันไม่มีทางมี เหตุให้เกิดมีภพก็มีเหตุให้ดับภพก็มี เหตุให้ดับภพหมดภพสิ้นภพก็คือเจริญมรรค พิจารณาไปพิจารณาไปนี่คือเหตุ เหตุนี้พระเจ้าเรียกว่ามรรค เพื่อให้ได้ผลก็คือความดับ เพราะนั้นแม้แต่ความดับก็มาจากเหตุนิพพานก็มาจากเหตุ อยู่ๆจะนิพพานเองไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์มาจากเหตุอยู่ๆจะเป็นเปรตเองโดยไม่สร้างเหตุไม่สร้างกรรมไม่ได้ผลดีผลชั่ว การกินข้าวปากก็คือเหตุ กินไปบ่อยๆไปเลยอิ่มท้องคือผลไม่ใช่เหรอ นั่งดูอิ่มไหมไม่ถ้าบอกว่าสอนไม่ต้องทำอะไร ถ้างั้นไม่ต้องกินมันอิ่มไหมล่ะ
มันไม่อิ่ม
ไม่จับไฟแล้วจะร้อนไหมล่ะ ไม่อาบน้ำตัวจะหายเหม็นไหมล่ะ ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยมันเดี๋ยวมันหอมเองตัวมันได้ไหมถ้าไม่ทาน้ำหอมอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยคนไปเรียนหนังสือเอาเด็กๆไม่ต้องทำอะไรเลยกอไก่ก็ไม่ต้องท่องเดี๋ยวก็จบปริญญาเองได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีไม่พุทธเจ้าไม่สอนไม่ได้สอนว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วจะได้อะไรเลยมันไม่มีไม่ทำอะไรเลยก็ย่อมไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าทำเหตุมันจึงจะมีเหตุการไม่ทำอะไรเลยมันยังได้นะได้ไม่ได้ไม่มีอะไรนั่นแหละ ใช่ไหม
เพราะว่าเขาบ่หวัง หวังแล้วมันปวดหัว
นั่นแหละถูกต้องไม่ต้องหวัง เรื่องความหวัง คน สิ้นหวัง คนมีหวัง คนคาดหวัง แล้วก็คนหมดหวัง คนคาดหวัง คือคนที่บำเพ็ญภาวนาเขาคาดอยู่ว่าเขาหวังว่าจะได้มรรคผลนิพพานนี่คือคนคาดหวัง คนสิ้นหวังคืออะไร คนสิ้นหวัง คือคนที่ไม่เคยภาวนาเลยไม่สนใจว่ามรรคผลนิพพานเป็นไงคนประเภทนี้สิ้นหวังที่จะได้มรรคผลนิพพานคือเข้าไม่สู่การประพฤติไม่เข้ามาสู่การประพฤติเลยคนประเภทนี้เป็นคนสิ้นหวัง คนสมหวังคืออะไร เดินจงกรมนั่งภาวนาจนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนี่สมหวังแล้ว บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามีเป็นอนาคามี แต่คนหมดหวังคืออะไรคือหมดสภาวะที่จะต้องแสวงหาอะไรทั้งสิ้นเป็นพระอรหันต์แล้วเรียกว่าคนหมดหวัง
อืม
พระเจ้าบอก
ค่ะ